เฮ้ยวันนี้ในระบบ TSW เนี่ยความเจ๋งของเขาคือเขามีสินค้าทั้งหมดให้ขายทั้งหมดเจ็ดหมวดหมู่ด้วยกันโดยที่คุณเปิดบิลเพียงแค่ครั้งเดียวคุณจะเปิดบิลเป็น small ก็ได้ถ้าคุณคิดว่าการ rate small มันมันโอเคสำหรับคุณอะทันป่ะถ้าเกิดว่า rate ราคาที่คุณได้กำไรจาก rate ราคาต้นทุนในการซื้อสินค้าของคุณคุณรู้สึกว่าเฮ้ย small มันโอเคคุณก็เป็น small ไปทันป่ะคะซึ่ง เมื่อคุณเป็น small ปุ๊บเนี่ยคุณสามารถที่จะขาย อะไรก็ได้ในระบบได้ตลอดชีพไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่ออกมาแล้วหรือสินค้าที่กำลังจะออกมาก็ตามแต่ คุณเปิดบิลเป็น small คุณสามารถที่จะไม่ต้องลงทุนสต็อกอะไรเพิ่มอีกคุณสามารถที่จะหยิบรูปหยิบคลิปหยิบคอนเทนต์ไปโพสต์ขายได้เลยโดยที่ไม่ต้องสต็อกอะไรเพิ่มอีกแล้วขายได้ปุ๊บก็สามารถที่จะทำกำไรได้เลยขายได้ปุ๊บค่อยมาสั่งกับระบบให้ส่งไปให้ลูกค้าคุณได้ทันปะคะอันนี้คือความเจ๋งของระบบแล้วเราจะทำระบบเพิ่มเพื่อดันคอนเทนต์เนี่ยให้คุณมีคอนเทนต์ไปโพสต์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 เรื่อยๆดังนั้นเนี่ยโอกาสที่คนหนึ่งคนเนี่ยจะทำกำไรจากการขายได้สามร้อยบาทต่อวันมันมันง่ายมากเพราะว่าคุณไม่ต้องมีภาระอะไรในการสต็อกสินค้าอะไรอีกแล้วไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มอีกแล้วทันไหมคะ ทีเนี้ยมันง่ายและวันนี้คุณถ้าเกิดวันนี้คุณทำตามแผนง่ายๆคุณมีทั้งหมดอ่ะสิบคนที่เปิดบิลไม่ต้องไป fix หรอกว่าเขาจะเปิดเป็น small medium large หรือ วี ไอ พี ทันป่ะคะเอาที่เขาพึงพอใจเลยถ้าเขาพึงพอใจกับ rate ราคาในการที่เขาขายแล้วเขาได้รับแค่ rate small เนี่ยแล้วเขาโอเคก็ให้เขาเป็น small ไปทันป่ะซึ่งถ้าเกิดวันนี้คุณมีคนแบบนี้สิบคนแล้วเขาก็มีตัวแทนรายย่อยของเขาอีกสิบคนเหมือนกันเนี่ยภาพนี้มันจะเกิดขึ้นได้ทันป่ะถ้าวันนี้คุณเจอเพชรเหมือนเหมือนคนที่เป็นแบบคุณเนี่ยคุณสามารถมีสิบ small ได้ตัวของตัวแทนรายย่อยของคุณก็สามารถมีสิบ small ได้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือภาพของทีมขายของมันเนี่ยจะเกิดขึ้นมาแบบนี้ง่ายมากเลยเพราะว่าตอนหนึ่งคนเนี่ยมีแค่สิบคนที่เฮ้ยฉันเปิดบิลครั้งเดียวอะและสามารถทำกำไรได้ตลอดชีพอะทันป่ะซึ่งเท่ากับว่าวันนี้พอมันถึงพอมันถึงชั้นตรงชั้นที่เป็น หนึ่งแสน คนเนี่ยนั่นหมายความว่าวันนี้ หนึ่งแสน คนเนี่ยเขาไม่ต้องมีการเขาไม่ต้องมีภาระอะไรทั้งสิ้นแล้วนะนึกออกปะเขาไม่ต้องมีการรักษายอดรายเดือนรายปีอะไรทั้งนั้นเขาแค่เหมือนกับอ่ะเห็นรูปปุ๊บอ่ะมีการส่งรูปมาให้ใน ไลน์ แอดปุ๊บเขาก็เอาไปโพสต์หยิบไปโพสต์ปุ๊บขายได้ทันปะคะอ่ะมีสินค้านวัตกรรมใหม่ๆมีสปงสปามีทองนู่นนี่นั่นให้โพสต์เขาก็หยิบไปโพสต์หยิบไปโพสต์ปุ๊บทำกำไรได้ คุณก็ได้รับส่วนแบ่งจากระบบเรียบร้อยละจากแค่ข้อไม้ข้อเดียวคุณได้รับถึงหกล้านห้าแสนต่อเดือนได้อะทันปะนี่คือระบบยังทำงานให้คุณอยู่ในขณะที่ระบบยังส่งทำสินค้าใหม่ๆออกมาให้ขายในระบบอยู่ในขณะที่วันนี้สินค้ายิ่งคนในระบบมีเยอะเนี่ยเราออกสินค้าได้ถี่มากขึ้นไปอีกนึกออกไหมคะวันนี้เนี่ยมันอาจจะมีสินค้านวัตกรรมอะไรใหม่ๆออกมามีแบบเฮ้ยมีโทรศัพท์รุ่นใหม่ออกมาหรือมีอะไรรุ่นใหม่ออกมาปุ๊บเนี่ยเมื่อจำนวนคนในระบบเยอะปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะยิ่งทำให้ต้นทุนในการทำราคาของเราเนี่ยทำได้ถูกลงและทำให้โอกาสที่คนในระบบเนี่ยขายและกำไรมากขึ้นได้เนี่ยมันยิ่งมีมากขึ้นดังนั้นเนี่ยวันนี้มันมันง่ายที่คนหนึ่งคนเนี่ยจะเข้ามาในระบบปุ๊บแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ง่ายเพราะว่าเรามีสินค้าที่ให้คุณขายเนี่ยออกมาได้ถี่นึกออกปะคะในขณะที่สินค้าเก่าก็ตัวไหนที่ขายดีเราก็จะมีการผลิตซ้ำออกมาให้ขายส่วนตัวไหนที่เฮ้ยมันหมดกระแสไปแล้วเราก็แค่เอาสินค้าใหม่เข้ามานี่คือความง่ายของระบบทันไหมคะและสินค้านวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยมันก็จะมีออกมาอีกเยอะแยะเลยในระบบของเราทันไหมดังนั้นเนี่ยโอกาสที่คุณจะสร้างตัวแทนที่เป็นอ่ะเปิดบิลอย่างน้อยคือ small สิบคน มันง่ายและมันก็จะเป็นแผนภาพแบบนี้ออกมาแล้วสามารถทำให้คุณเนี่ยสามารถมีรายได้ขั้นต่ำเนี่ยคือหกล้านห้าแสนบาทต่อเดือนได้จากอันนี้คือจากคำนวณจากแค่ข้อไมล์แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แค่ข้อเดียวนะอืมทันไหมคะโอเค อ่ะสำหรับช่วงนี้นะคะสำหรับช่วงนี้นะก็เพออธิบายเรื่องของตัวตัวแผนงานให้คุณเห็นภาพคร่าวๆแล้วว่าเฮ้ยจริงแล้วเนี่ยระบบ TSW เนี่ยมันมีพลังจริงๆแล้วเนี่ยคือเขามีมีพลังเราทำออกมาเพื่อให้คนทุกคนเนี่ยสามารถที่จะ เขาเรียกว่ามันคือธุรกิจในฝันของเพอตั้งแต่ตอนอายุสิบแปดอะแต่มันไม่มีใครสร้างไงนึกออกปะดังนั้นเนี่ยในตอนนี้เนี่ยในความเชื่อของเราเนี่ยว่าเราเฮ้ยอยากจะมีธุรกิจแบบเนี้ยที่ที่สามารถที่จะไม่ต้องสต็อกสินค้านะแล้วก็สามารถที่จะทำเงินได้เยอะได้อย่างเงี้ยเพื่อที่เราจะฝากชีวิตของเราไว้ได้เนี่ยตอนนี้ก็เลยไม่ได้กลายมาเป็นว่าเพอจะเข้าไปทำธุรกิจละแต่มันกลายเป็นว่าเพอมาเป็นผู้สร้างธุรกิจนี้ขึ้นมาเองกับครูสิตาทันไหมคะดังนั้นเนี่ยนี่คือโอกาสของคุณเนาะในการที่คุณสามารถที่จะอยู่กับ อยู่กับอาชีพและธุรกิจที่มันที่มันตอบโจทย์ชีวิตคุณได้อะวันนี้คุณสามารถที่จะใช้งานใช้ระบบทำงานแทนคุณได้โดยที่ตัวคุณเนี่ยสามารถที่จะเฮ้ยไปพกมือถือไปแค่เครื่องเดียวแค่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยคุณก็สามารถที่จะ ทำเงินกับ TSW ได้แล้วอะทันไหมคะโอเค